นะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วยค่ะและการติดตามด้วยนะคะวันนี้ทรายก็มีงานสวยๆซึ่งเป็นไหมบ้านเป็นตัวพุ่งส่วนตัวยืนนั้นก็จะเป็นไหมจุนนะคะเนื้องานสวยมากๆค่ะคอมเมนต์มาแล้วอ่าเป็นงานที่น่าซื้อมากๆเพราะว่าในยุคปัจจุบันเราก็ต้องมีราคาที่แพงราคาที่ถูกแต่เราต้องเน้นเรื่องคุณภาพที่สามารถเอาไปใช้งานได้นุ่งแล้วสบายด้วยถ้าไหมบ้านบวกไหมจุนถือว่าเป็นงานที่น่านุ่งค่ะมีความนุ่มสบายด้วย งดงามมากๆค่ะสำหรับวันนี้มีสีสันให้เลือกมากมายสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็คอมเมนต์ว่าเป็นเนื้องานที่ใช้ได้ราคาไม่แพงแต่ว่าก็มีคุณภาพเช่นกันสำหรับใครที่อยากได้ราคาประมาณนี้ก็ลองหาซื้อดูนะคะไม่ผิดหวังนะคะสำหรับกี่นั้นก็ใช้กี่โบราณเป็นการทอแบบกี่โบราณนะคะ ทอมือด้วยแล้วก็ใช้ไหมซึ่งเป็นไหมบ้านเป็นตัวพุ่งนะคะวันนี้ก็มีสีสันให้เลือกมากมายมีแต่สีสดใสทั้งนั้นเลยนะคะที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วยเผื่อว่าใครจะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่หรือว่าใครที่กำลังสะสมก็สามารถซื้อเก็บซื้อสะสมได้นะคะช่วงนี้ถือว่าราคายังน่าซื้ออยู่นะคะและก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมด้วยอยากได้ชิ้นไหนก็ทักทายมาหาสายได้นะคะเนื้องานสวยจริงๆค่ะเพราะว่าการใช้ไหมบ้านบวกไหมจุงานที่น่าสวมใส่นะคะและที่สำคัญก็ไม่แพงด้วยมีหลากหลายสีสันให้เลือกซื้อด้วยนะคะสำหรับความยาวมาตรฐานนะคะของการทอกี่โบราณก็จะมีความยาวหนึ่งคูณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรเท่ากับสองหลานะคะถือว่าเป็นงานที่มาตรฐานเช่นกันนะคะเพราะว่าสมัยก่อนนั้นก็จะใช้กี่โบราณความยาวนั้นเท่ากับสองหลานะคะเนื้องานสวยเช่นกันนะคะใครสนใจทักทายมาได้อาบน้ำยาทำนิ่มแล้วก็เย็บริมส่งฟรีด้วยนะคะน่าสนใจมากๆค่ะทักทายมาได้จ้า